ได้ไหมเนี่ยเอ้ยพยายามอยู่ ได้ไหมเนี่ยเอ้ยพยายามอยู่ เช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อยถ้าพังอะไรบอกในแชทเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ลุยคนเดียวเพราะว่าเพื่อน ลงกันหมดแล้วเรามาเล่นคนเดียวเดี๋ยวจะหัดเล่นฮันโซนะ ก็เทสสตรีมวันนี้วันแรกนะครับก็ อาจจะขัดข้องนิดหน่อย นะก็ขออภัยด้วยนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะเน็ตผมได้แค่นี้จริงๆนะจริงๆนะ ไม่โกรธเลยนะ ไหนๆก็มาครั้งแรกแล้วอาจจะแบบยังไม่ค่อยหน่อยเช็คให้หน่อยถ้าพังอะไรบอกในแชท
เช็คให้ดี
เปิดเพลงดีไหมเนี่ยกำลังคิดอยู่ <laughs> กลัวลิขสิทธิ์ที่ว่าเลย หาห้องนาน ในห้องแล้ว ในฝากเช็คด้วยนะครับคนดูนะ love love ทุกคน ได้ห้องแล้วโอ้โหถ้า ping ขึ้น200 what the fuck โอ้ไฮ เจอ IDK แต่ ping ดู ping ดิ โอ้ no ทำไม ping มันขึ้นอย่างนั้นนะ เราจะเล่นยังไงอะ เดี๋ยวขอเช็ค เช็คใน training กันคือแบบ ไม่คิดว่า stream แล้วมันจะ ping ขนาดนี้ จิตใจเขาทำด้วยอะไร คือเน็ตจะไม่ไหวจริงๆใช่ไหม อยาก stream กับเขาบ้างอะไรบ้าง โอ้โหดูดิ <laughs> โอ้ยเห็น ping แล้วก็ถอดใจแล้วจะ stream ดีไหมเนี่ย ดูดิโอ้โอ้ สุดตีน โอ้ยอดเล่นแน่เลย ดู ping มันจะ down ไหม วับ สุดยอด สรุปไม่น่าจะได้ stream มั้งเนี่ย มันจะ ping ขนาดนี้ก็เกินไป หรือต้อง stream 360p ถึงจะพอใจครับพี่น้อง stream 360p ก็ได้นะได้อย่างงี้ ถ้ามันจะยากอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวนะ Ping เริ่มลดแล้ว เราต้องลด bitrate ลง เค น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะได้ เดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนนะครับ คือตอนนี้กำลังหา setting ที่มันเหมาะกับเราอยู่ ว่า เอ้ย มันเล่นได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันเล่นได้ผมก็ อ่ะ เล่น เล่นไม่ไหวก็ bye bye ครับพี่น้องอะไรเงี้ย ping เริ่มขึ้น อ๋อ get แล้ว รู้สึกว่าจะเกินอัตราส่วนที่เราต้องการนะครับ กำลังแก้ไขอยู่แป๊บนึง เริ่มได้แล้ว โอเค โอเคเลย โอเคเลย เดี๋ยวเปิดแชทแป๊บ จะเปิดทางห้องแชทยังไงวะเนี่ย ภาพแตกอยู่แล้วครับ เริ่มได้แล้ว เพราะว่า <laughs> เน็ตมีแค่นี้ ก็ stream ได้แค่นี้นะ ทำไม ping มันขึ้น อ๋อ โอเค
너 자신을 돌아보라.
ยังไงก็ภาพแตกก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเน็ตมีแค่นี้จริงๆ แต่อยาก stream อ่ะ ขอโทษ เราทำได้แค่นี้ เรารอสปอนเซอร์ก่อน มีสปอนเซอร์เมื่อไหร่เดี๋ยวไว้ว่ากัน เคลุย quick play เลยครับ เล่นได้แล้ว <laughs> อยากลงแรงนะ แต่แบบไม่เอา ไม่เอา แต่ไปผ่านเล่นน่ะ ดูดิ 78 แล้ว เดี๋ยวตายห่าพอดี ให้ฝากเนื้อฝากตัวด้วย มือใหม่ มือใหม่ หัดขับเลย stream วันแรก <laughs> แล้วเราจะอ่านแชทยังไงอ่ะ มีวิธีเปิดแชทไหม จะถามไก่อ่ะ
Sound resumed.
ชิบหายละ
ไก่มีวิธีเปิดแชทอย่างเดียวปะวะ
พุทไลฟ์อย่างเดียวปะเอ้ยไลฟ์อยู่ปะ
เออ
มีวิธี
เปิดยังไงอ่ะ
ไอ้ตรงมึงเห็นช่องแชทปะมันจะมีจุดจุดจุดอะ
เออเออเออ
จุดจุดจุดสามจุดอะเห็นปะเออได้เรากดเข้าไป
เออ เออเออ
มันจะมีแยกแชทออกมา
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
พุทมาเข้ามา พี่กายจะไปละ
อ้าวอ้าวโอเคโอเค โอ้ยมีตีเล่นแล้วครับ โอ้ย ตื้นตันใจ
มันน่าดีใจขนาดนั้นเลยเหรอพี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 นะเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ หาวิธีปรับ เออ oops
เดี๋ยวนะ
อ๋อโอเคโอเค
โฮด พูดมาเข้ามา พี่กายจะไปละ
อ้าวอ้าว
ปาร์คฟอกปาร์คฟอก อ่านว่าฟาร์คหรือฟอก
ได้ตีแล้วโอ้ยได้ตีแล้ว
อ่านว่าฟอกใช่ไหม ฟอกนี่เขาเป็นคนสิงคโปร์เหรอ
โฮดดอก
ใช่เขาก็นั่ง
ใช่ตอนสิงคโปร์
อยู่
Singapore, Singapore.
อย่ารู้ด้วยว่ากูพูดถึง
ก็เรียนพูดชื่อเขาเขาก็ต้องรู้สิ
เออว่ะโง่อีก
เอ้า
You read his name aloud.
I heard Singapore who talking about
เขาอยู่ ใน TS เห รอ
ตั้งนานแล้วลูก
Singapore เออตั้งนานละ
เพิ่งรู้อ่ะ
พอๆกับที่บ๊อบบิ้ง ไม่รู้ว่าไลฟ์แล้ว
Who is talking Singapore
รีบอลโนบิตะ
เออโฮดดอกโฮดดอก
of KFC
เอ้ยดูตี้พี่ไฟ
ยังไงถ้าไม่ถ้า live stream ไม่ไหวก็บอกกันได้แป๊บนึงผมปรับเป็น push to talk กันลืมโทษโทษ
โอเคโอเค
อ่า
โอเค โอเคบอสโอเค
ยังไง ยังไงฝากคนดูช่วยดูหน่อยนะครับตอนนี้อ่านแชทอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
โนบิตะ
เฮ้ยคิวก๊อตว่ะ
อุ๊ปส์ เจอคิวคิวก็อตกับโนบิตะ
เบคช่วยพี่ด้วย
จ๋า
ฝั่งนู้นโหดอยู่ครับ ใช้ได้เลย
Ultimate is ready
รีบอลกับคิวคิวก็เก่งนะ
live stream ตาแรกก็เจอแบบของแข็งแล้ว
อะไรเนี่ย เดี๋ยว นี่เราเล่นทั่วไปใช่ไหม
Quick play นะลูก
ได้ รีบอลด้วยมีรีบอลด้วย
เออ โอเค อะไรวะ อะไรอะเบน
ซ้ำชิโชผมเล่นเสียงเกาหลีนะ
ฝั่งนู้นแม่งมีสี่คนแหงเลย มีลูซิโน
อาจจะฟังแล้วแบบอาจจะ
Adidas.
บิตะรีบอล
ไม่หก
ขัดหูหน่อย
Adidas.
What?
ๆนะ
ไปหกไปหกเก่งหมดเลยทุกคน
Suck it. Adidas suck.
ซาเกะ
Suck.
No, I don't suck your gut.
<laughs>
คิวคิวก็นี่ดีกรี
ฮะ รอบนี้เราแพ้นะ
คาคุโกะ
signature CSGO เลยนะ
คุโรบุตะ
ฝั่งนู้น แล้วก็รีบอ
ไม่เกี่ยว
n นี่ skill rate 80
ถ้ารอบนี้แพ้นะโทษโฮเดอร์ดอไออ่ะ
เก่งพอๆกับผมเนี่ย อาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำโอ้ยบัชชัน
Wow, Bastion.
มีไฟ
ตายไปดิครับ
Dead.
บ๊อบ W
น่าจะ5 คนอ่ะ
Bob the Builder.
บ๊อบ W เดอะโซเยอร์เหรอ
ตัวเยอะ
On the left. So many people on the left.
ตาย ซะ ไอ้พวก
ไอ้พุทธแบกพุทธเนี่ยสวย
พี่พุทธ อันนั้นไม่ได้นะคิวไม่ได้นะ เอาวะไปหามันมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวนะ
Behind.
โดนสัตว์เล่นลิง
ไม่วะ
พี่จ่าย
I'm blocking.
โอ้โอ้โอ้ตาย
เฮ้ยเกจิในพอยต์เกจิในพอยต์
บินมา บินมาบินมา สไนด์สไนด์ บิวบิวฮิวฮิวฮิว
ตาย
แอบแหลกนะเนี่ย <laughs> RTT ขึ้นแบบ
มัน
ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่ใช่สไนด์มายิงกูอะเหี้ยไม่ไหวตาย
พี่ก็โดนเหมือนกันโอ้สองไอ้นี่เลยเฮียสู้ไงวะ
สองตัวเยอะหนึ่งตัวไหนบินได้กัน
บ้าไปแล้วบินได้ก็รอดรอดไปเฮียแล้ว
거점이
공격받고 있다. 손님을 맞이하기.
มาเร็ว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 
มีสไนอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวสไนก่อน
ใครก็ได้
거점이 공격받고 있다.
บาย
เกม
ตายซะ โอ้ยแม่งเอ้ยฟันไม่ตาย โอ้โหโซเยอร์สี บินดีครับรออะไร
ตายไปแล้ว
บินไปแล้วหนึ่ง payload มาแล้วด้วย
ขอแฮกกิ้ง
จีจีสแต็กไอสัตว์เอ้ย
โอ้โหทางซ้ายเสียงยังชัด
เออ
ตายสิ
วันวีเนี่ย
โคตรวันวินอะเล่นสแต็กฮีโร่
ก็ฝึกเกมดี
โอ้สไนเปอร์ติ ในเปิดติก็บายบายบาย ไม่ให้ฆ่าหรอก โอ้โหโนบิตะ ไม่เอา no
ตายแล้ว
โอ้ยมาอีกแล้ว อุ้ย no ตายซะ โอ้ยแม่เอ้ย
หัวอาบนหัว
บนหัวอะไร
เปาตี
이 기회를 놓치지 않겠다.
พยายาม stream อยู่นะฮะ
ข้างหลังข้างหลังมี
บอด behind
เกนจี้เกนจี้เกนจี้
ช่วยอยู่ช่วยอยู่บินมา
คือแบบจอมันเล็กด้วยเล่นยาก อ้าวตายกันหมด What the fuck
เลยนะครับ สังคมแบบนี้
เอฟบอด
คนแบบนี้แย่มาก
โอ้โห
ใจด้วยครับ
ความเห็นใจด้วยนะครับ
เน็ตไม่ไหวจริงๆอะจังหวะเนี้ย
เฮ้ยบนหัวมีลิงหัวกี้
목표를 포착했다. 기다리시죠.
ไอ้เหี้ย เยอะมาก
ไอ้เหี้ย
จริงอ่ะ
서두를 거 없잖아. 저격수다. 똑바로 뜨라고.
โอ้
목표를 포착했다.
บายไก่
โอ้โหตายเลย
มาจากไหนวะ
ทำไมเราเพิ่งนึกออกวะ
ทำไมล่วงมันล่วงกันหมดเลย
โอ้อันติกันขนาดนี้
다시 해볼까?
ต้องโซนแล้วล่ะ
รอ
꼼짝 말라.
เนี่ยทนายด้านซ้าย
석양이
ปุ้ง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 
누가 장의사 좀 불러.
เอาล่วง
คนละ
ล่วงผักไม่ตกอ่ะ
ตายกระเด็น
ถอยล็อกแล้ว
เราจะรู้อะไรอย่างมันจะได้ขนาดตรง
기다리시지.
มันจะได้ขนาดตรงก็ต้องเจอจังและตรงไว้
โอ้ย
미안하다.
เน็ตมันค้างบ่อยว่ะตอนนี้
궁극기가 거의 준비됐어.
สวยสวย
석양이 친다.
นี่นะ
식은 죽 먹기.
โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตขอวิธี stream My Life ทีครับ
ก็มา
เพื่อนเพื่อนๆครับ ช่วยผมด้วย
เปอร์ด้วยครับจังหวะนี้
ขวาเยอะ
ใช่ขอเยอะ
เฮ้ยตายเลยเหรอ
ท็อป
ตัวแตก
竜よ我が敵を食らえ。
โอ้
โห
ทุบเร็วบุ๊ก
ตายเป็นผักปลา
เร็ว
เอาชิบหาย
ตายกับปี
You can do this.
아직은 갈 때가 아니야.
โอ้เดือดค่ะ
ยิงเข้าหัว
목표를 포착했다.
บายปักบิ๊กบาย
โห
เมื่อกี้อดทึบ
มันยิงเข้าหัวมุกอ่ะเชื่อฮันโซอ่ะตายเลย
แอมเมอร์ตั้ง
โอ้อะไรวะ
เจ็บไปอ่ะ
skin กากไม่ใช่
ปาไปนั่น
พี่ไก่บอกเกี่ยวเฮียอะไรกับ skin ใช่ปะ
ไม่เกี่ยวหรอก